One Law Talk ในส่วนที่เป็น In-House Training เรื่อง เอ็ม แอนด์ เอ เรื่อง Joint Venture ผมทำ บรรยายอบรมภายในให้กับ เจ้าของกิจการ ทีมงานบัญชีการเงินทีมงาน ด้านพัฒนาธุรกิจ สำหรับธุรกิจที่เป็น Interior แล้วก็ จัดเรื่องการก่อสร้าง ช็อปหรูในห้างให้กับ ธุรกิจที่เป็นแบรนด์สินค้าต่างประเทศ แต่ห้างในไทยนะครับ ก็ ธุรกิจก็เติบโตมา ห้า ปีเนี่ยประมาณ สองถึงสามร้อย ล้านต่อปีนะครับรายได้ กำไรก็พอสมควรนะครับแล้วก็มีการจ่ายเงินปันผลตลอด วันหนึ่งมีคู่ค้าต่างประเทศสนใจที่จะเข้ามาร่วมทุน ก็เลย ได้มีการปรึกษาหารือกันในเบื้องต้น ผมก็แนะนำว่า ก่อนจะไปทำแบบนั้นเนี่ย ทีมงานและเจ้าของกิจการต้องมีความรู้ในระดับหนึ่งว่า เอ็ม แอนด์ เอ Joint Venture ที่ต่างประเทศจะมาถือหุ้นเนี่ยจะมาร่วมลงทุนด้วยเนี่ย มันเหมือนการที่มีคนอื่นมาแต่งงานอยู่ในบ้านเดียวกัน ต้องรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับ ผมก็นำการบรรยายที่เป็น in-house training ใน หนึ่ง วันเต็มๆเนี่ย จากสไลด์ประมาณสัก หนึ่งร้อย หน้าเนี่ยมี case study สัก สามถึงสี่สิบ เคสเนี่ย ผมก็ย่นย่อให้อยู่ใน One Law Talk แล้วก็แบ่งเป็นตอนๆนะครับ ตอนหนึ่งก็ประมาณสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที บางตอนเนี่ยจะไปถึงครึ่งชั่วโมงก็ขออภัยที่ยาวนะครับ แต่ว่าอยู่ที่เนื้อหาพาไปนะครับ แล้วก็พยายามให้อยู่ใน ในตัว case study นะคงคงไม่ยาวไปถึง หนึ่ง วันเต็มนะครับ ที่ได้ทำจริงๆนะครับ ในส่วนที่เป็น เอ็ม แอนด์ เอ กับ Joint Venture ก็ผ่านไปแล้วทั้งหมด สาม ตอนนะครับ ในตอนที่ สี่ นี้จะพูดถึงเรื่องการประเมินมูลค่า เพราะเจ้าของกิจการเนี่ยหรือบางทีคนที่จะเข้าไปซื้อคนอื่นเนี่ยก็ไม่ทราบอีกว่า จะซื้อด้วย ราคาอะไร ไม่ว่าท่านจะ Joint Venture จะ เอ็ม แอนด์ เอ ไม่ว่าท่านจะซื้อหุ้น ซื้อทรัพย์สินซื้อกิจการ การประเมินมูลค่าอยู่ที่ไหน ผมเองเป็นนักกฎหมาย ทำเรื่องภาษีมาบ้างพอสมควร แต่ว่า เราไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการประเมินมูลค่ากิจการแน่นอน ก็ต้องทำงานร่วมกับที่ปรึกษาการเงินที่เขามีความรู้ มีความเชี่ยวชาญที่สำคัญคือประสบการณ์ นะครับสำคัญคือประสบการณ์เลย บางทีมีความรู้อย่างเดียวก็ by book เรียนมาอย่างเดียว นะครับ เป็น professional by education ไม่ใช่ by practice นะก็ต้องใช้ที่ปรึกษาการเงินที่มีประสบการณ์ แล้วก็มีความหลากหลายนะครับ อย่าง อย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมก็มีมีประชุมนะครับ ในฐานะที่เป็นกรรมการอิสระในใน REIT Manager กอง REIT หรือกอง Trust ใน การลงทุนในในอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็คือ Real Estate Investment Trust นะก็มีการประชุมก็มีการพูดคุยกันว่าเออ การประเมินมูลค่ากิจการเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ง่าย บางทีต้องหา benchmark ตัวเทียบนะครับเทียบกับ peer ในอุตสาหกรรม บางทีต้องไป หาสูตรทางการเงินมาคำนวณอยู่ที่ว่าดูอนาคตหรือว่าดูอดีตนะครับ ผมรวบรวมตัวข้อมูลที่ได้จากประสบการณ์ในการเข้าไปเกี่ยวข้องกับ เอ็ม แอนด์ เอ แล้วก็ Joint Venture ในตลอดเวลา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ จากทำงานทั้งหมด สามสิบหก ปีเนี่ยมี ยี่สิบ กว่าปีที่เกี่ยวข้องกับ เอ็ม แอนด์ เอ แล้วก็ Joint Venture นะครับ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็ได้เอามาเขียนเป็นบทความนะครับให้กับ เว็บไซต์ห้องเรียนผู้ประกอบการของตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ คนก็อ่านนะสนใจอ่านเยอะเลยหลายพันคนนะครับ จนวันหนึ่งก็มีเสียง แจ้งมานะครับว่า ไม่อยากอ่านนะอยากทำเป็นคลิปความรู้ก็เลยเกิดเป็นที่มาของ One Law Talk นี่แหละครับ ก็เลยนำเรื่อง Enterprise Value หรือมูลค่ากิจการเนี่ยที่เป็น ที่เป็นบทความนะครับ ของตลาดหลักทรัพย์ที่เขียนให้มาตลอดหลายปีที่ผ่านมาทุกวันนี้ก็ยังเขียนอยู่นะฮะก็มาทำเป็น One Law Talk นะครับ One Law Talk ท่านสามารถไปตามฟังได้ในคลิปของ One Law Academy นะครับอยู่ใน YouTube เนี่ยมีประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ กว่าตอนแล้วนะครับ ลองไปค้นดูผมแบ่งเป็น playlist ทีมงานเขาก็อำนวยความสะดวกช่วยแบ่งให้เข้าใจง่ายๆ playlist ก็มีอยู่สักประมาณ ยี่สิบ กว่าตอนนะครับ ยี่สิบ กว่าเรื่องจากประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ อี พี นะครับ มาส่วน valuation valuation เนี่ยในในเชิงของ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับ หรือ joint venture เขาก็มีการแบ่งเป็น สาม กลุ่มหนึ่งก็คือใช้ approach ไหน ถ้ามองอนาคตมองว่าเข้าไปลงทุนแล้วมีอนาคตเขาก็จะมองเรื่องรายได้ รายได้นี่สะท้อนมาถึงกระแสเงินสดในอนาคต จึงเรียกกันว่า revenue approach ก็คือมองไปถึงอนาคต คนที่จะไปมองอนาคตจะเห็นอนาคตได้ยังไง ก็ต้องดูจากปัจจุบัน ปัจจุบันมองไปปีหน้าก็มองยากก็เลยต้องมองปัจจุบันมองไปปีปีที่ผ่านมา แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงดู movement ดูการเติบโต แล้วเอาตัวนั้นมาเป็นตัวที่ไว้แทนมูลค่าอนาคตก็ใส่สูตรทางการเงินเข้าไปซึ่งผมไม่เข้าใจ ผมไม่ใช่ที่ปรึกษาการเงินแน่นอนนะครับ เราไม่ได้ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ แต่ว่าเรารู้ว่าเขาใช้ approach แบบไหนยังไงนะครับ ธุรกิจที่เข้าไปลงทุนยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจ ของก่อนหน้านี้นะครับในตอนในตอนที่ซื้อทรัพย์สินใน asset deal ในตอนที่ สาม ที่ท่านย้อนกลับไปดูเนี่ยท่านจะเห็นว่า มูลค่าของ S Cola S Cola นะนะครับ เป็นแบรนด์ที่หรือ trademark เนี่ยที่สร้างขึ้นมาในปี สองพันสิบสาม โดยเสริมสุขไปตั้งบริษัทลูกอยู่ที่ฮ่องกงชื่อว่า Great Brand สองพันสิบสาม สร้างแบรนด์ขึ้นมา พัฒนาแบรนด์ ขยายแบรนด์ จัดอีเวนต์ มีเซเลบริตี้เพื่อทำให้คนรู้จัก สองพันสิบสี่ สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ คือ ยี่สิบสี่ เดือน สอง ปี แล้วมีการประเมินมูลค่าของแบรนด์ว่า เอส Cola เนี่ยมูลค่าเท่าไหร่ได้ออกมาด้วย revenue approach คือประเมินฝั่งรายได้ดูอนาคต ได้ออกมามูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท ถามว่าแล้วผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยผู้ซื้อก็คือไทยเบฟ ไทยเบฟจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ เอส จี เอ็กซ์ ผู้ขายก็เป็นลูกลูกคือ Great Brand อยู่ที่ฮ่องกงแต่แม่อยู่เสริมสุขในประเทศไทย อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไทย แล้วเสริมสุขกับไทยเบฟมีความเกี่ยวเนื่องกัน เพราะว่ามีบริษัทที่มาถือหุ้นชื่อว่าโซวอเตอร์ในเสริมสุข โซวอเตอร์ก็เป็นในเครือของไทยเบฟก็เป็นรายการที่เกี่ยวโยงกัน ราคาจะมั่วไม่ได้ ราคาจะมาเกี้ยเซียจะมาเอื้อประโยชน์ให้กันไม่ได้ ต้องเป็นราคาที่เรียกว่า arm's length arm's length คือราคาที่ไม่มีอำนาจควบคุมระหว่างกัน แม้ว่าจะเป็นบริษัทในกลุ่มที่เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกันก็ตามในภาษาตลาดทุน ก็ต้องใช้วิธีการประเมินมูลค่า ก็ใช้ที่ปรึกษาการเงินนะครับ แล้วก็โอ้ค่าจ้างประเมินเนี่ยมูลค่าเนี่ยเป็นล้านนะใช้วิธี revenue approach แล้วก็ได้มูลค่าออกมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท แล้วก็มีการซื้อขายกันนะครับ อันนี้คือซื้อขาย trademark ที่เรียกว่า asset deal นะครับ ไม่ได้ซื้อกิจการไม่ได้ซื้อหุ้นนะนะครับ อันนี้มีที่มาจาก valuation นะครับ ข้อมูลพวกนี้เปิดเผยสู่สาธารณะ ผมใช้แหล่งข้อมูลถึง แปด แหล่งข้อมูล ของในไทยมีแค่ สอง แหล่งข้อมูล แต่อยู่ต่างประเทศอีก หก แหล่งข้อมูลนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาว่า เออทำไม valuation เนี่ยจึงใช้ revenue approach เพราะว่าเป็นแบรนด์ใหม่แล้วก็มองการเติบโต มองการเติบโตก็จะไปโยงกับเรื่องของ EBITDA EBITDA คือ earning before interest tax depreciation amortization บางทีก็ใช้แค่ EBIT เฉยๆ ไม่มี ด้า ไม่มี depreciation ไม่มี amortization เพราะว่าอะไร เพราะเป็น branding company ไม่ได้มี capex capital expenditure ไม่ได้มีที่ดินอาคารโรงงานเครื่องจักรเพราะเป็น branding company เท่านั้นเป็นแค่แบรนด์ อันนี้ก็อยู่ที่สูตรที่ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อจะหา fair value fair value ในเชิงมาตรฐานบัญชีนะ ในเชิงภาษีไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง transfer pricing จะมีคำว่า market price ราคาตลาดหรือไม่นะครับ อันนี้คือ revenue approach เป็นเรื่อง valuation นะครับ ถัดมาวิธีการประเมินที่สองเขาเรียก cost approach cost คือประเมินจากต้นทุนในการสร้างธุรกิจสร้างแบรนด์สร้างกิจการขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะไปโยงกับเรื่องถ้าท่านจำเคสได้ที่ผมยกในตอนที่ สาม ก่อนหน้านี้ก็คืออิชิตันไปซื้อไบเล่มานะครับไบเล่เนี่ยขายเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ กว่าล้านนะครับ คนขายก็อยู่ที่อเมริกาแคลิฟอร์เนีย อิชิตันได้มา สาม อย่าง หนึ่ง คือ trademark ไบเล่สอง สูตรการผลิตไบเล่สาม distribution channel สิบหก ประเทศรวมไทยด้วยที่ไบเล่เจ้าของเดิมมีอยู่ จ่ายเงินไป สองร้อยห้าสิบ กว่าล้าน แบรนด์อายุ เจ็ดแปดสิบ ปีไบเล่ทำไมถึงมูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านโดยประมาณ น้อยกว่าแบรนด์ใหม่ สอง ปี ถึง สี่ห้า เท่า อันนี้มีคำอธิบายครับคำอธิบายเพราะว่าตัวไบเล่เป็นแบรนด์ที่มัน decline มันไม่มีอยู่ในตลาดแล้วหมายถึงว่าใน marketplace ไม่เห็นมีนะครับเพราะงั้นนี่ก็คือเขาก็ใช้ตัว cost approach นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้ลงลึกลงไปค้นขนาดนั้น เห็นข้อมูลของอิชิตันในการประกาศนะครับในข่าวเอซิดนะท่านก็สามารถค้นคว้าได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องต้องค้นคว้าเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วก็เก็บเกี่ยวไว้ สะสมเอามาใช้ในการทำงานนะครับ วิธีการสุดท้ายนะครับที่เขาใช้กันก็คือ market approach market approach คือเทียบ peer to peer เทียบกับ benchmark ว่าในตลาด marketplace เขาซื้อขายอะไรกันราคาเท่าไหร่เงื่อนไขเป็นยังไง ซึ่งอันนี้สุดท้ายเนี่ยจะไปอยู่ในรายงานการประเมินมูลค่าของทรัพย์สินของกิจการของหุ้นนะครับ ตัวที่ยากที่สุดเรื่อง valuation คือเรื่อง startup startup valuation ท่านจะไปประเมินมูลค่าของคนยังไง เช่น Facebook ท่านจะประเมินมูลค่าของคนคนนั้น Mark Zuckerberg ยังไง หรืออาลีบาบาท่านจะไปประเมินมูลค่าของตัวแจ็คหม่ายังไง อาจจะประเมินว่าได้ว่าเอออายุเขาเขาสั้นหรือเปล่าหรืออายุยืน ถ้าอย่างสตีฟจ็อบส์เนี่ยอายุสั้นเนี่ยที่ทำ Apple ทำ MacBook ทำอะไรขึ้นมาเนี่ยนะ iPhone iPhone เนี่ยนะครับ อายุเขาสั้น เอ๊ะอาจจะต้องแพงหรือเปล่า เพราะเขาอยู่ไม่นานไงแต่ถ้าใครที่อยู่นานๆอายุยืนเนี่ยเอออาจจะถูกหน่อยหรือเปล่าเออนี่ก็ไม่มีไม่มีสูตรตายตัว ซึ่งผมก็ไม่ใช่ที่ปรึกษาการเงินนะแต่ว่าน่าสนใจว่า Startup Valuation เนี่ยเขาประเมินจากคนคนนั้น ว่าคนคนนั้นมูลค่าเท่าไหร่ในการ make money ในการสร้างธุรกิจนะครับนี่คือ valuation นะครับอ่ะถัดไป ถัดไปก็เป็นบทความอย่างที่ผมบอก บทความที่ผมเขียนถึงการตีมูลค่ากิจการ เวลาที่จะมาร่วมทุนกันอันนี้ ผมเขียนถึงโอโทริสะดวกซักนาคญี่ปุ่นนะครับด้วยงบการเงินของปี สองห้าหกสี่นะบทความที่ผมเขียนลงในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมเริ่มต้นจากข่าวเอลซิดนะข่าวเอลซิดของปตท โอ อาร์ นะครับตัว โอ อาร์ เนี่ยแจ้งข่าวเอลซิดในตลาดหลักทรัพย์ว่าไปลงทุนไปลงทุนนะครับ อยู่ในบริษัทชื่อว่า K N E X Corporation แต่ไม่ได้ลงตรงนะ ก็ใช้ Holding Company ซึ่งเป็นบริษัทลูกเรียกว่า Investment Holding ซึ่งเป็นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ โอ อาร์ โอ อาร์ ตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาหลายปีแล้ว แล้วก็ใช้ไปลงทุนนะบริษัทนี้ชื่อว่า Modulus Venture เป็นลูกของ โอ อาร์ นะ อย่าไปปนกับลูกของปตทแม่ใหญ่นะ อันนั้นคือ Innobic Innobic Asia นะ แต่นี่ โอ อาร์ ก็มีบริษัทลูกเขาที่ถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น Investment Holding Company ชื่อ Modulus Venture ไปถือหุ้นอยู่ในอยู่ใน Otori Otori นี่บริษัทชื่อว่า K N E X Corporation Otori เป็นแบรนด์ Wash and Dry นะครับ ถือหุ้นได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ใช้เงินไปประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน ใช้เงินไปประมาณตีว่า หนึ่งพัน ล้านแล้วกัน หนึ่งพัน ล้าน ผมก็ลองมาคำนวณดูว่าเออถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่าเท่าไหร่ ถ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจ่ายเงินไปทั้งพันล้านได้หุ้นมาแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเจ้าของเดิมเนี่ย ถือหุ้นอยู่ร้อยวันนี้มี โอ อาร์ เข้ามาถืออยู่อีก สี่สิบ ไดลูทหายไป สี่สิบ เลย แต่เงินเข้ามาที่บริษัทเนี่ย หนึ่งพัน ล้าน ถ้าเทียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มูลค่าน่าจะตกประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาท ลองมาคำนวณดู คำนวณดูว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ย <coughs> ตัว รายได้ในปี สองห้าหกสี่ นี้จากงบนะครับ สอง สองห้าหกสี่ นี้เราพูดกันปี สองห้าหกแปด แล้วนะ เพราะว่าผมไปทำ In-House Training ผมก็ยก Case Study ว่าเออวิธีการคำนวณมูลค่าราคา Enterprise Value เป็นยังไง มูลค่ากิจการเป็นยังไง Top Line คือรายได้ของ K เอ็กซ์ หรือ Otori สะดวกซักหน้าญี่ปุ่นเนี่ย เจ็ดร้อย ล้าน Bottom Line กำไร แปดสิบ ล้าน สาขาณ วันที่ดูงบการเงินปี สองห้าหกสี่ คือ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ สาขา ฐานลูกค้าแสนกว่าราย วันนี้ตัวเลขนี้เปลี่ยนหมดละ ตัวเลขนี้ขึ้นนะครับ ขึ้นไปเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้น Enterprise Value น่าจะสูงกว่า สองพันห้าร้อย ล้านไปแล้ว แสดงว่า โอ อาร์ มาลงทุนเขาลงทุนเพื่อหวังอนาคต เพื่อหวังอนาคต สองห้าหกเจ็ด ยังไม่เห็นงบของ โอโทริสะดวกซักนาคญี่ปุ่นนะ Wash and Dry นะ ซึ่งตัวบนรายได้ผมคิดว่าน่าจะเกินพันล้าน ตัว bottom line กำไรผมคิดว่าน่าจะเกิน ร้อยล้าน น่าจะนะ ผมยังไม่เห็นงบของปี หกเจ็ด เขานะครับ เพราะเพราะวันที่คุยเนี่ยคือเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ สาขาก็เชื่อว่าเกินพันสาขา ฐานลูกค้าเนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะเกิน สองแสนละนะครับ อันนี้พอเราพูดถึงตรงนี้ นี่คือหนึ่งในสิ่งที่ต้องมีอยู่ในกระบวนการ เอ็ม แอนด์ เอ กับ Joint Venture เพราะงั้นเวลาเราพูด เราพูดถึงเรื่องของ valuation เนี่ย เรียกว่านานาจิตตังครับ แต่ว่านานาจิตตังท่านอย่าคิดเองนะ ถ้าท่านเป็นคนขายกิจการหรือขายหุ้นเนี่ย ท่านก็อยากได้สูง เพราะท่านก็เข้าข้างตัวเอง ขณะที่ท่านไปซื้อเขาไปลงทุนในในคนอื่นเนี่ย ท่านก็ไปกดราคาเขาไม่ได้ ดีที่สุดคือต้องใช้ที่ปรึกษาการเงินของแต่ละฝั่ง และเอามูลค่ามามาโต้ โต้แย้งกันมาดีเบตกันว่าสุดท้ายราคาที่เหมาะสมควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็น In-House Training ที่ ผมนำหนึ่งวันเต็มๆมาย่นย่อให้แยกเป็นตอนๆในแปดตอนนะครับ นี่ตอนที่สี่จบละ เดี๋ยวตอนที่ห้า จะเป็นเรื่องตรวจสอบกิจการจะเข้าไปซื้อจะเข้าไปร่วมลงทุนมันจะต้องมี due diligence ก่อน ขอบคุณที่ติดตาม One Law Talk นะครับ